สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้ก็มาในเมนูกับข้าวง่ายๆค่ะ กับข้าวบ้านๆเมนูนี้ก็มีชื่อว่าแขนงกะหล่ำผัดน้ำมันหอยค่ะ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้างจะทำง่ายหรือว่าจะทำยากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมแล้วก็พริกนะคะ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนที่หั่นแบบบางๆ สไลด์แบบซอยๆมา แล้วก็ใช้ในส่วนของพริกแดงจินดาก็สไลด์มาเหมือนกัน ต่อไปค่ะก็คือกุ้งแห้ง กุ้งแห้งก็นำไปแช่น้ำไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือแขนงกะหล่ำค่ะ แขนงกะหล่ำแอดมินล้างมาแล้วนะคะ และขั้นตอนนี้ค่ะแอดมินจะนำแขนงกะหล่ำมาหั่นค่ะ วิธีการหั่นเพื่อนๆก็ให้ดูเอานะคะว่ากะหล่ำแขนงกะหล่ำหัวไหนที่เป็นหัวที่เล็กก็หั่นครึ่ง อันไหนใหญ่หน่อยก็หั่นเป็นสี่ชิ้นค่ะ ล้างมาแล้วนะคะ แต่พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากจะล้างอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ แอดมินก็ใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วก็ล้างอีกหนึ่งครั้งค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไป ในส่วนของพริกกับกระเทียมไม่จำเป็นต้องทำแบบแอดมินนะคะ สามารถที่จะนำไปตำได้ค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทั้งสองจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่กุ้งแห้งลงไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีกุ้งสดกุ้งแม่น้ำกุ้งทะเลนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แทนกุ้งแห้งได้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่แขนงกะหล่ำลงไปค่ะ จากนั้นเราจะปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ส่วนใครที่ชอบความนัวของผงปรุงรสและก็ผงชูรสค่ะ หรือว่าใครจะเสริมใส่เป็นเต้าเจี้ยวลงไปด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปจนกว่าแขนงกะหล่ำจะสุกค่ะ ตรงนี้แนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นไฟแรงค่ะ ผัดมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้แขนงกะหล่ำก็สุกเรียบร้อยทุกอย่างก็ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สค่ะ และเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแขนงกะหล่ำผัดน้ำมันหอยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ